โอ้โห พี่เมธ
เป็นไงหรูหราไหม
หรูหรามากเลยค่ะ โอ้โห
เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวโครงการที่นี่กันละงั้นเดี๋ยวเราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักพิธีกรสาวสวยคนใหม่ของรายการ Home Review ครับ
ใช่แล้วค่ะยายไหมเองฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ Home Review ค่ะ วันนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไหมมาพบกับพี่เมธซึ่งพี่เมธก็นัดไหมมาที่ต่างจังหวัดเลยเหรอคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะมารีวิวโครงการในเมืองศรีราชาครับ
ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเหมาะและก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เราสองคนเนี่ยนะจะมาแนะนำโครงการบ้านระดับพรีเมียมของศรีราชา นั่นก็คือโครงการ The Master ศรีราชา ถ้าพูดถึงทำเลที่ตั้งก่อนเลยนะ โครงการนี้จุดเด่นเลยก็คืออยู่ติดริมถนนศรีราชาหนองค้อนะคะ จากตรงนี้ค่ะเข้าเมืองศรีราชาเพียงแค่ 5 กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ห่างจากสวนเสือศรีราชา 1 กิโล หรือว่าใครจะเดินทางเข้าทางมอเตอร์เวย์ห่างเพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้นค่ะ
ถนนเส้นศรีราชาหนองค้อเนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยถ้าคนในย่านนี้จะรู้จักดีเพราะว่าเป็นถนนเส้นหลักเลยน้องไหม
อือหือ
คือถนนเส้นนี้เนี่ยจะเป็นถนนที่เชื่อมกับตัวเมืองศรีราชาแล้วออกไปเชื่อมกับถนน331ซึ่งถนน331เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เรียกว่าเป็นถนนยุทธศาสตร์สำคัญที่เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมมากมาย
อืม
ก็จะประกอบไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนิคมอุตสาหกรรมเหมราชนิคมอุตสาหกรรมสหพัฒน์และนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้อนาคตเนี่ยทำเลนี้จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงด้วยนะ
ว้าว
รถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยก็เราอย่างที่เราเคยบอกมาหลายคลิปแล้วนะคุณผู้ชมก็คือว่าเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เชื่อม3สนามบินคือจากดอนเมืองมาสุวรรณภูมิแล้วก็ไปสนามบินสัตหีบเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยจะต้องวิ่งผ่านเมืองศรีราชาแน่นอน
อืม ค่ะ อย่างตรงนี้เนี่ยนะคะ โครงการ The Master ศรีราชานะคะ เราสามารถที่จะแบบไปสวนเสือศรีราชาก็ได้อย่างที่ไหมบอกไป และถ้าห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีโรบินสันศรีราชา มีโฮมโปรนะคะ มีเจพาร์คด้วย
ส่วนโรงเรียนเนี่ยดังย่านนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็แน่นอนต้องเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาโรงเรียนดาราสมุทรสองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเก่าแก่แล้วก็ทุกคนในย่านนี้รู้จักดีส่วนโรงพยาบาลก็มีโรงพยาบาลพญาไทกับโรงพยาบาลสมิติเวชครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เราทราบรายละเอียดคร่าวๆแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าเนาะไปค่ะ
ไป
ก่อนที่ไหมจะพาไปรีวิวตัวบ้านนะคะ เรามาทำความรู้จักพื้นที่โดยรอบของโครงการ The Master ศรีราชากันก่อนละกันนะคะ พูดถึงโครงการนี้ค่ะทุกคนค่ะ เราตั้งอยู่บนพื้นที่นะคะประมาณ 46 ไร่ด้วยกันนะคะ มี 226 ยูนิตค่ะ แบ่งเป็นพื้นที่ดินนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 42 ไปจนถึง 118.6 ตารางวานั่นเองค่ะ โดยแบบของโครงการทั้งหมดนะคะ เรามีให้เลือกด้วยกัน 4 แบบ เริ่มกันที่แบบแรกก่อนแล้วกันนะคะ ชื่อว่า Melrose เป็นบ้านแฝดนะคะ แบบนี้เรามีพื้นที่ใช้สอยนะคะ เริ่มต้นประมาณ 170 ตารางเมตร เรามี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ 2 คันนะคะ ส่วนแบบที่ 2 ค่ะ ชื่อว่าอาเดนนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นประมาณ 218 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 2 คันนะคะ ส่วนแบบที่ 3 นะคะ ก็คือแบบเบรนท์วูดนั่นเองค่ะ แบบนี้เป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 230 ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 2 คัน ส่วนแบบสุดท้ายค่ะ เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมา ชื่อว่าอัลพายนะคะ แบบนี้เรามีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นประมาณ 288 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 3 คันค่ะ
ทีนี้มาดูในแง่ของตัวของแบบบ้านกันบ้างครับคุณผู้ชมก็คือว่าที่เราเห็นแบบบ้านสวยๆเนี่ยถือเป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่ของโครงการเขาเลยนะยายไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่เห็นเป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ชมก็คือซุ้มของโครงการเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาให้ OR หรูหราอลังการอย่างมากมาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ยังคงมิติของการที่จะให้ผู้อยู่อาศัยได้มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ปลอดภัยสูงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างนี้เขาดีไซน์ออกมาได้อย่างลงตัวทีเดียว
อืม ค่ะ
และที่สำคัญที่เราเห็นบ้านทุกหลังเนี่ยสวยงามแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ในส่วนของโครงหลังคาภายในเนี่ยเขาก็ใช้โครงหลังคาของ Smart Truss ของ SCG ซึ่งแน่นอนโครงหลังคา Smart Truss ของ SCG เนี่ยคุณสมบัติเด่นของเขาก็คือว่าปลอดสนิมแข็งแรงทนทานเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการอยู่อาศัยในระยะยาวๆเนี่ยอุ่นใจได้เลยครับว่าเรื่องว่าซึมเนี่ยไม่มีแน่นอน
อืม ค่ะ เดี๋ยวก่อนไปพี่เมธค่ะเมย์ขอแวะตรงนี้นิดนึงดีกว่า ไหนๆเราก็อยู่ตรงพื้นที่นี้แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของคลับเฮาส์นั่นเองนะคะ
อืม
ที่เราสองคนอยู่เป็นคลับเฮาส์2ชั้นค่ะทุกคน ข้างบนเป็นชั้น2นะคะ เราตกแต่งให้มีแบบว่าสไตล์ที่มันสูงโปร่งโล่งดูสบายนะคะ แล้วก็ตกแต่งล้อไปกับแบบบ้านสไตล์ modern luxury ถ้าพูดถึงส่วนพื้นที่ของส่วนกลางตรงนี้นะคะ หรือว่าคลับเฮาส์นะคะ ข้างในเราก็จะมีล็อบบี้ไว้พักผ่อน
อืม
ด้านขวามือของไหมตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะคะ เรามีฟิตเนสนะคะ แล้วก็มี jogging track รวมถึงพื้นที่สวนส่วนกลาง เรามีพื้นที่กว่า 1 ไร่กว่าๆเลยด้วยเปรียบเสมือนปอดของคนในหมู่บ้าน
อือฮึ อือหือ ทีนี้มาดูในแง่ของการดูแลรักษาความปลอดภัยกันบ้าง
ดีค่ะ
เรื่องแรกก่อนนะครับคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของ
อืม
Double Gate Security ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าโครงการหรูๆที่กรุงเทพเนี่ยระดับ 20 ล้านอัพเนี่ยเขาจะใช้ระบบนี้ในการเข้าออกก็คือว่าเขาจะแยกในส่วนของ
อืม
visitor ก็คือในส่วนของแขกกับส่วนของ
ค่ะ
resident ก็คือส่วนของผู้อยู่อาศัยเนี่ยให้มี
อืม
2 เลน นะนอกจากนั้นเนี่ยปกติแล้วเราเจอโครงการต่างๆ ก็จะใช้เป็นตัว Easy Pass ใช่ไหม่
ใช
ที่นี่เนี่ยเขา
ติดไว้
advance กว่านั้นก็คือว่าถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยวิ่งเข้ามาเขาจะใช้ระบบสแกนตัวทะเบียนรถ
เหรอ โอ
แล้วก็จะตัวเซ็นเซอร์ก็จะบอกถ้าเกิดเป็นลูกบ้านเนี่ยเขาอนุญาตให้ผ่านเข้าไปเลย
้
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะ
ค่ะ
advance กว่าตัวคีย์การ์ดแล้วก็ตัวของ Easy Pass มากเลย ในส่วนของการดูแลรักษาความปลอดภัยในโครงการนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง
ค่ะ
CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ
เราพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะไหมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนอยากเห็นก็คือบ้าน
ใช่
นั่นเองเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวนะคะแบบบ้านที่เป็นไทยใหญ่ที่สุดของที่นี่ว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างเอาจริงๆแอบตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ <laughs> ครับ
<laughs> ไปดีกว่าค่ะ และแบบที่เราสองคนพามารีวิววันนี้ก็คือแบบอัลพายค่ะที่อยู่ด้านหลังนี้เป็นไทที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะทุกคนพื้นที่ดินนะคะเริ่มต้น 84.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณ 288 ตารางเมตรนะคะเป็นแบบที่มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ 1 ห้องเมดและแยกห้องน้ำค่ะ
เรียกว่าจัดเต็มในเรื่องฟังก์ชันใช้สอยแล้วใช่ไหมไหม
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าแบบว่า
อืม
นี่นะคะประตูรั้ว ค่ะโอ้โหนี่เข้ามาข้างในตรงนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจอดรถได้ทั้งหมด3คันด้วยกัน
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประตูรีโมทเมื่อกี้ที่
ค่ะ
ยายไหมใช่กด
ที่หมายกดประตูรั้วรีโมท
อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับโครงการให้เป็นวัสดุมาตรฐานเลยไม่ใช่เฉพาะบ้านตัวอย่างและที่สำคัญก็คือที่เราเห็นโรงรถปูกระเบื้องสวยงามแบบนี้นี่ก็เป็นวัสดุมาตรฐานที่โครงการให้ทุกหลัง
ค่ะ อ๋อ
ด้วยนะยายไหม
ค่ะค่ะ
แต่ว่าทีเด็ดนะครับคุณผู้ชมของบ้านหลังนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นระบบการก่อสร้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้อยู่อาศัยแบบที่
คือ ค่ะ
advance ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะยายไหมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู
ยังไงพี่เมธ ปะ
คุณผู้ชมครับนี่คือระบบน้ำประปาของบ้านหลังนี้โครงการดีไซน์วาล์วที่จะแยกตามฟังก์ชันของบ้านเลยแต่ละห้องต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการซ่อมบำรุงเนี่ยมันจะง่ายมากเพราะเราจะปิดเฉพาะส่วนได้อันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าเขามีมาตรวัดความดันของน้ำในท่อไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อความดันลดเราก็จะเห็นได้ว่าอาจจะมีการรั่วซึมของตำแหน่งท่อตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ
อ่าฮะ ค่ะ อืม อืม อ่าฮะ
ดูแลซ่อมแซมได้ถูกจุด
ออกมาด้านนอกนะคะก่อนที่เราจะเข้าด้านในตัวบ้านนะคะต้องบอกว่าแบบบ้านอัลพายนะคะหลังนี้ที่เราพาทุกคนมาดูเรามีประตูทางเข้าอยู่2ประตูนะคะจอดรถปั๊บประตูทางเข้าเราสามารถเชื่อมกับโรงจอดรถได้เลยส่วนประตูทางเข้าหลักอยู่ด้านนี้ค่ะไปค่ะพี่เมธ และที่สำคัญคือเราเป็นประตูไม้สักทองเกรด A และมีระบบ digital door lock นะคะอย่างที่เราเห็นระบบนี้จะใช้ในการเข้าออกนะใช้ได้หลายแบบใช้คีย์การ์ดก็ได้นะคะจะสแกนลายนิ้วมือก็ได้กดรหัสก็ได้ใช้กุญแจหรือว่าใช้บลูทูธแอปก็ได้
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นสเปคมาตรฐานไม่ใช่เฉพาะบ้านตัวอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาให้ทุกหลังถ้าเป็นไทยนี้
ใช่ โอเค เข้าข้างในกันเลยค่ะ เข้ามาปั๊บซ้ายมือเลยค่ะโซนแรกที่เราเจอ ตรงนี้
โซนแรกนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นการวาง layout ฟังก์ชันบ้านแบบเรียกว่าเป็นแบบฝรั่ง ก็คือว่าเข้ามาปุ๊บจะเจอครัวอยู่ด้านหน้าเลย
ค่ะ อืม
เขาตั้งใจที่จะดีไซน์แบบนี้ก็เพื่อว่ารองรับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ของคนรุ่นใหม่อะนะ
ใช่แล้วค่ะ และที่เราเห็นชุดครัวอยู่นี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือเขาให้เราเลยนะ
ใช่ เป็นไงโซนนี้
โอ้โห
ยายไหม
คือปกติใหม่เคยเห็นจากพื้นจนถึงพูดง่ายๆคือฝ้าเพดานเนี่ยประมาณ 3 เมตร
Floor to ceiling ตรงนี้เนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยร่วม 7 เมตรครับคุณผู้ชม
โอ้โห ค่ะ
ซึ่งโซนนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยฟังก์ชันก็เป็นนั่งเล่นรับแขกแล้วก็ส่วนรับประทานอาหารซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่จะต้อนรับแขกที่จะมาที่บ้านเนี่ยแหละ
ใช่หรือ ใช่แล้วค่ะ อืม
แล้วก็ไฮไลท์นอกจากจะเป็นเรื่องของ floor to ceiling ที่สูง แล้วก็ระเบิด space ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือแสงธรรมชาติที่เข้ามาจากผนังกระจก ทั้งผืนเลย
ค่ะ
ตลอดแนว
เรียกว่าเต็
ความกว้างของฟังก์ชันเลยครับคุณผู้ชม
มผนัง อืม
แล้วก็ต่อเนื่องออกไปเนี่ยโครงการเขาดีไซน์ไว้เป็นพื้นที่เรียกว่า
ค่ะ
semi outdoor
สำหรับบ้านนี้นะคะ เราก็จะมี powder room นะคะ เป็นห้องน้ำสำหรับแขกไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพามาดูโซนสุดท้ายของบ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นห้องนอนแขกหรือห้องนอนของผู้สูงอายุ
ค่ะ นี่ห้องนอนที่ 4 ที่ห้องแรกที่เราพามารีวิววันนี้นะคะ
ใช่
ถ้าบางบ้านไม่มีผู้สูงอายุนะคะ อาจจะทำเป็นห้องนอนแขกอีกห้องนึงก็ได้
ใช่ งั้นเดี๋ยวยายไหมพาคุณผู้ชมไปดูห้องน้ำซึ่งถูกออกแบบไว้สำหรับผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ ประตูก็กว้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวพี่ทดลองเป็นผู้สูงอายุนะ
<laughs> ด้วยการนั่งอาบน้ำ
ใช่ จริงๆแล้วเป็นฟังก์ชันที่แม้จะไม่ใช่ผู้สูงอายุก็ชอบนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะทำความสะอาดร่างกายเนี่ยถ้าได้นั่งอย่างเงี้ยมันก็จะสบายขึ้นใช่
<laughs> รู้สึกผ่อนคลาย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนขึ้นมาอยู่ชั้น2แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งในชั้น2เนี้ย ก็ floor to ceiling เขาก็3เมตร 40 เหมือนกัน
อืม ค่ะอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกถึงโปร่งโล่งและที่สำคัญนะครับ
ใช่
คุณภาพอากาศของบ้านหลังนี้ต้องเรียกว่า
อือหือ
คุณภาพอากาศดีกว่าข้างนอกอีกยายไหมเหตุผลหลักเพราะว่าเขามีระบบโซลาร์ออกซิเจน
เพราะอะไรคะ อ๋อ
ซึ่งระบบโซลาร์ออกซิเจนเนี่ยจะเป็นระบบที่เรียกว่าจะทำให้การไหลเวียนของอากาศภายในบ้าน แล้วก็คุณภาพอากาศภายในบ้านเนี่ยเรียกว่าฟอกอากาศในตัว
ทีนี้ใหม่จะพาทุกคนนะคะ มาดูห้อง Master Bedroom บ้างดีกว่า เพราะเป็นห้องนอนหลักที่ เข้ามาแล้วก็ไม่อึดอัดเลย คือถ้าจะให้พูดภาษาเข้าใจง่ายๆนะ จะบอกว่า The Master ศรีราชานะคะ เป็นโครงการบ้านระดับพรีเมียมที่ พื้นที่ต่างๆที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆนะคะนี่คือวางเตียง king size เนาะเข้ามาและมีพื้นที่เหลือเยอะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่า Master Bedroom ของบ้านหลังเนี้ยเขาวางไว้อยู่โซนด้านหน้าของบ้านเรียกว่าปีกหนึ่งเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
คือเพราะว่าในส่วนตรงข้ามของ Master Bedroom เนี่ยจะเป็นตัวของ Double Volume
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อออกจากห้องไปเนี่ยก็ยัง โปร่งโล่ง
มองเห็นใช
ออก่ไปทะลุไปถึงด้านหลังเลย
ค่ะทีนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งค่ะตรงนี้เขากั้นไว้นะคะเพื่อทำเป็น walk-in closet นั่นเองค่ะ
เรียกว่าเพราะเป็นโซนหนึ่งของบ้านไงหมายถึงว่าปีกหนึ่งของบ้านเลยเพราะฉะนั้น
กว้างนะ ใช่มันเลยกินพื้นที่
พื้นที่ที่ทำ Master Bedroom เนี่ยได้ฟังก์ชันครบเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนของเตียงนอนส่วนของ Walk-in Closet และต่อเนื่องมาส่วนของห้องน้ำ
ใช่ ค่ะ
Master ที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
นี่คือในห้องน้ำเหรอคะ
คุณผู้ชมครับ ห้องน้ำ Master ครับเรียกว่าครบประโยชน์ใช้สอยของบ้านหรูเลยก็คือเป็น Floor Fixture มีทั้งอ่างอาบน้ำมีทั้งส่วนอาบน้ำที่เป็น shower แล้วก็มีตัวของอ่างล้างหน้าก็เป็น
ค่ะ
His and Her แยกกันแล้วก็ยังมีส่วนของที่เป็นส่วนของสุขภัณฑ์
ใช่อัตโนมัติด้วยนะคะ ถัดจากห้อง Master Bedroom ค่ะเราก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ Multi Purpose Area นะคะเอาไว้ที่จะทำเป็น Family Area ก็ได้เหมือนพูดง่ายๆคือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์
ใช่ คือบ้านที่จะแบ่งระหว่างบ้านไซส์เล็กไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ก็คือฟังก์ชันนี้แหละ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีก2ห้องนอนนะคะต้องบอกว่าทั้ง2ขนาดเนี่ยไม่แตกต่างกันเลย ดูกันมาครบแล้วนะคะเรามาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างดีกว่าเพราะหมายเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้แล้วนะคะสำหรับโครงการ The Master ศรีราชานะคะราคาเริ่มต้นที่5ล้านบาทส่วนแบบเอาพายที่เราพามาดูนี้นะคะราคาเริ่มต้นที่11ล้านบาทนะคะแต่เรามีของแถมให้นะของแถมนะคะมีตั้งแต่ประตูรั้วอัตโนมัตินะคะระบบ digital door lock นะคะมีชุดครัวมีระบบ smart home นะคะมีโซล่าออกซิเจนนะคะแล้วก็มีฉากกั้นห้องน้ำข้างบนนะคะให้ทั้งหมด3ห้องด้วยกันนะคะมีแอร์4เครื่องนะคะติดมุ้งลวดทั้งหลังและจัดสวนให้ด้วยโอ้โหอันนี้คือเท่าที่จำได้นะ
<laughs> พี่ฟังยังเหนื่อยเลยนะเนี่ย
ยังมีอีกเยอะเลยนะคะเอางี้ดีกว่าไหนๆก็เราพามาชมกันครบแบบนี้แล้วให้พี่เมธนะคะที่แบบช่ำชองและเป็นกูรูสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าคุ้มค่าขนาดไหนกับโครงการนี้
สำหรับโครงการนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัย ในย่านของเมืองศรีราชาเนี่ย
ค่ะ
ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยครับโครงการนี้เป็นโครงการใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งเปิดตัวและที่สำคัญก็คือว่าเขานิยามการอยู่อาศัยที่นี่คือยกเหนือระดับกว่าการอยู่อาศัยทั่วไปแถมยังเน้นความเป็นส่วนตัวและหรูหราอลังการซึ่ง
อืม
จากที่เราพามาดูเห็น่แล้วไม่ว่าจะเป็นสเป
ใช ค่ะ
ค ฟังก์ชันใช้สอยพื้นที่ใช้สอยต่างๆของบ้านเรียกว่ารวมของนิยามของคำว่าหรูหราอลังการและมีความเป็นส่วนตัวสูงมากนี่ยังไม่รวมถึงระบบอัจฉริยะต่างๆที่เขาใส่เข้ามาในบ้านนะ
อือฮึ ใช่
เรียกว่าล้ำสมัยมากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับถ้าสนใจต้องการที่อยู่อาศัยใหม่ในทำเลศรีราชาห้ามพลาดที่นี่เลยเพราะว่าทำเลเนี่ยก็บอกสะดวกสบายติดถนนใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าออกศรีราชาหรือจะไปนิคมอุตสาหกรรม5แห่งเนี่ยก็สะดวกสบายหมดเลยต้องห้ามพลาดนะครับมาดูบ้านตัวอย่างที่นี่ก่อนตัดสินใจที่จะซื้อโครงการไหนเลย
อืม และถ้าใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาชมบ้านตัวอย่างกันได้นะคะบางทีเราสองคนเนี่ยอาจจะพลาดมุมบางมุมไปเนาะอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะและใครที่พลาดชมผ่านทาง Facebook Fanpage home.co.th นะคะก็ไปชมย้อนหลังหรือว่าชมแบบเต็มๆกันได้เลยนะคะทางช่อง YouTube Home Buyer TV นั่นเองค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ